วันนี้จูมีวิธีการออกกำลังกายในสูตรฉบับที่เร่งด่วนมาให้นะคะ เพื่อความสวยเราสู้ตาย เพื่อความสวยเราสู้ตาย มันเหนื่อย มันเหนื่อยหนักกว่าเดิม ไม่บอกไม่ได้ จะบอกว่าวันนี้ฉันไม่ได้ลดเลยเหรอ สู้กันกับเราช่องจูนี่จอม แก่น ดู อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะคะ หนัก 45 ค่ะทุกคน จูทำอะไรลงไป ถ้าสมมติจูยังทำตัวแบบกินแล้วก็นอนอย่างนี้นะคะ ภายในเดือนหน้านะคะ จูว่าจูน่าจะน้ำหนักขึ้นมาถึง 60 กิโลแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน วันนี้จูมีวิธีการออกกำลังกายในสูตรฉบับที่เร่งด่วนมาให้นะคะ เขาบอกกันว่านะคะ คนที่มีน้ำหนักตัวที่มากกว่า เวลาที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะสามารถ burn out ได้เยอะกว่านะคะ ถ้าสมมติเราเอาตามหลักการนี้นะคะ เรามโนว่าตัวเองหนักสักประมาณ 100 กิโลนะคะ และเราก็ออกกำลังกาย เราก็จะ burn out ได้เยอะกว่าน้ำหนักตัวปัจจุบันทันไหมทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทดลองวิธีการออกกำลังกายแบบสุดโหดนะคะ เราจะออกกำลังกายพร้อมกับตัวตัวเองที่มีน้ำหนักตัวมากขึ้นนะคะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจูจะแปลงร่างเป็นจูนี่ในฉบับ 100 กิโล ชุดซูโม่ตัวเดิมนะคะทุกคน โอ๊ยโอ๊ย ทุกคน ก็คือวิธีการลดน้ำหนักของจูในวันนี้นะคะ เราจะแต่งตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะออกไปวิ่งออกกำลังกายข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าพอจูใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยจูจะหนักประมาณเท่าไหร่ คือมันไม่นิ่งสักทีคือหนักประมาณเกือบ 46 นะคะ น้ำหนักมันไม่นิ่งสักทีเพราะว่าลมมันต่ออยู่ข้างในตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าน้ำหนักของจูไม่ได้เพิ่มขึ้นมาถึง 100 โลจริงๆนะคะ แต่ว่าการที่จูต้องแบกอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไปวิ่งใช่ปะมันก็จะทำให้เราอะ burn แคลอรี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเคลื่อนไหวตัวแต่ละ step นะคะ มันต้องใช้แรงที่เยอะมากนะคะ แค่พูดจูก็เหนื่อยละเอาตรง ทั้งวันไม่ต้องทำอะไร คือใส่แค่ชุดนี้แล้วก็เดินไปเดินมาจูว่าก็คือเหนื่อยมากแล้วนะ จูคิดว่าใส่ชุดนี้ออกกำลังกายคือมันต้องโคตรเหนื่อยแล้วมันก็สามารถ burn แคลอรี่ได้เยอะมากเหมือนกันนะคะ และเรามาดูกันว่าพอจบวันนี้นะคะ จูจะสามารถน้ำหนักลดได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ไป คนข้างๆมองมาเลย เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็คือจะมาลองออกกำลังกายในแบบสูตรเร่งด่วนนะคะ มโนว่าตัวเองก็คือหนักสักประมาณ 100 โล แล้วจากนั้นเราก็จะ burn out ได้ มากกว่า 100 เท่าค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละการเคลื่อนไหวของจูนะคะ มันกินแรงจูมากเลย คือจูแค่ใส่เข้าไปอะเหงื่อก็คือไหลเป็นตันแล้วนะทุกคน คือนี่คือจูยังไม่ทันได้วิ่งยังไม่ทันได้ทำอะไรคือแบบจะตายแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเราต้องมีการ warm up ก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติวันนี้เราออกกำลังกายเหนื่อยๆเนี่ยเราพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมามันก็จะเกิดอาการเมื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการ warm up ก่อนเริ่ม กระโปรงมันเกะกะมากค่ะทุกคน ถ้าออกกำลังกายนะ เราห้ามใส่กระโปรงมานะคะ ทุกคนเนี่ยดูแบบจูวันนี้เราแบบรีบเกินเนี่ยเราหยิบที่แบบมีกระโปรงมามันเลยแบบว่าเกะกะนิดนึงนะคะ จบสำหรับการ warm up นะคะ อย่างแรกเลยการออกกีฬา <laughs> ไม่มีแรง อย่างแรกเลยนะทุกคนหลังจากที่เรา warm up เสร็จเราต้องออกกำลังกายแบบ cardio ก่อนนะคะ คือให้เราแบบว่ารู้สึกเหนื่อยแล้วเหงื่อออกเยอะที่สุดนะคะ เอาตรงๆตอนนี้จูรู้สึกว่าจูกำลังออกกำลังกายแบบ cardio แล้วทำไมจูต้องพูดเร็วขึ้นด้วยวะ แค่เดี๋ยวเราจะไปวิ่งรอบสนามนี้กันก่อนนะคะแค่วิ่งรอบสนามนี้ลดไปละ5 โลเอาตรง ไปปฏิบัติ คนข้างหน้าหันมามอง <laughs> เพื่อความสวยเราสู้ตายเพื่อความสวยเราสู้ตายจูนี่สู้ตายจูนี่ไปตายสู้ตายสู้สู้
เจ๊เคี้ยวอะไรอ่ะ
หมักฝรั่ง Fusen No Mi ยาง นี่จ้า
โอ้โห
ขออวดหน่อย
เจ๊เป็นนักสะสมมาเนี่ยทำไมเก็บมาเยอะขนาดนี้
ของมันอร่อยอ่ะ มันเคี้ยวมันอ่ะ มันเคี้ยวเพลิน นี่ขอแนะนำเลยกลิ่นเนี่ยเจชอบที่สุดกลิ่นบลูเบอร์รี่
เป็นยังไง
มันจะแบบกลิ่นแบบว่าหอมเปรี้ยวหวานเหมือนเจ๊อะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยยางส่วนใครที่ชอบแบบสไตล์แบบผลไม้ใช่ป่ะแนะนำนี่เลย mix fruit นะจ๊ะ อันนี้เหมาะกับเราที่สุดอะน้องการ์ดสตรอเบอรี่ <laughs> เราเล่น เฮ้ยแต่มันอันเนี้ยหอมหวานเหมือนกัน คือพอๆกับบลูเบอรี่เว้ย แต่ว่าเจ๊ชอบบลูเบอรี่มากกว่า
อ่า
ส่วนถ้าใครที่แบบ feel แบบนางเอกใช่ปะกลิ่นส้มจ้า
อ่า นางเอกต้องน้ำส้มเท่านั้น
อันนี้คือ ใช่ แล้วก็นี่ อันนี้คือเป็นแบบกลิ่นโคลาผสมเลมอน มีความผสมกันระหว่างโคลากับเลมอน เจก็ชอบกลิ่นนี้เหมือนกัน และที่สำคัญคือกลิ่นนี้จ้ะ แดงมะนาวโซดา
อ่ะ อือหือขออันหนึงได้ไหมครับเนี่ย
อยากได้ น้องการ์ดต้องมาร่วมทำกิจกรรมนี้ กิจกรรมกีฬาสี Fusen No Mi กิจกรรมนี้ง่ายมาก น้องแค่เนี่ยเลือกมาสักสีหนึ่งหรือว่ากลิ่นหนึ่งที่น้องชอบใช่ปะจากนั้นน้องก็ถ่ายพร้อมกับเพลง
อือหือ
Fusen No Mi แล้วก็เขย่าเคี้ยวเป่า
หึยังไงนะ
เขย่า เคี้ยวแล้วก็เป่า
เขย่าเคี้ยวแล้วก็เป่า ก็ยังไม่เก็ตอ่ะ
ยังไม่ get หรอ
อืม
มา น้องต้องลองกินเม็ดดู น้องจะรู้ว่ามันคือยังไง
อืม
นี่เขย่าเคี้ยวเป่า ไป
Shake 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 เรามา shake ด้วยกัน Let's Have fun together เขย่ามันเฟี้ยวมาเคี้ยวเคี้ยวกันแล้วเป่า Fusen No Mi Fusen No Mi Shake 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 เรามา shake ด้วยกัน Let's have fun together เขย่ามันเฟี้ยวมาเคี้ยวเคี้ยวกันแล้วเป่า Fusen No Mi Fusen No Mi
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองว่าแต่ทำไมเจ๊เป่าได้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
มันต้องเคี้ยวทีละหลายๆเม็ดเนี่ย อย่างเจ๊เนี่ยเคี้ยวไปแล้วประมาณ 10 กว่าเม็ดประมาณ 12 เม็ดเนี่ย มันจะเป่าออกมาได้ลูกใหญ่ๆสำหรับใครที่สนใจกิจกรรมนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะแปะแผ่นเสียง Fusen No Mi ใน TikTok ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วจากนั้นเราก็กดเข้าไปในลิงก์ที่เจ๊แปะเอาไว้นะ แล้วก็ใช้เพลง Fusen No Mi แล้วก็มาถ่ายคลิปเขย่าเคี้ยวเป่า แล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงใต้โพสต์นี้อีกทีหนึ่ง พร้อมกับใส่แฮชแท็กกีฬาสีฟูเซนโนมิและแฮชแท็กสีสันแห่งความสนุก เดี๋ยวเจ๊จะเลือกเอาคนที่เป๊ะที่สุดแล้วก็ถูกใจเจ๊ที่สุด แล้วเจ๊ก็จะประกาศผลรางวัลวันที่ 12 กันยายนนี้ รีบๆมาเล่นกันนะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยจะหมดภายในวันที่ 8 กันยายนนี้แล้วชวนเพื่อนๆมาเล่นกันด้วย
อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องขอสักขวดหนึ่งแล้วได้ไหมอยากเอาไปร่วมกิจกรรมด้วยแล้วอ่ะ
เอา ได้เอาปะ
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ๊ขอบอกทริคก่อน
อ่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย เราต้องเคี้ยวหมากฝรั่งฟูเซนโนมิไว้เยอะๆเลยนะ อย่างเจ๊เนี่ยเจ๊เคี้ยวไปแล้ว10 กว่าเม็ด แบบเนี้ยตอนท้ายเราจะได้เป่าออกมาเป็นลูกใหญ่ๆ แล้วเราก็จะมีโอกาสชนะกิจกรรมนี้ อย่าบอกใคร โอเค เจ๊ขอแบบ inner เต็มๆเลยนะแบบ inner แบบที่เจ๊เป็นอะ
จัดไป
เอา bye เราจะต่อด้วยยืดกล้ามเนื้อนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใช้กล้ามเนื้อเราไปสัดส่วนหนึ่งแล้ว วันนี้เราก็ได้มาออกกำลังกายแบบเร่งด่วนนะคะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยหนักกว่าเดิม มันใช่อย่างนี้ปะ เฮ้ยฉันชอบอ่ะ ฉันชอบเพราะทุกครั้งที่หมุนแล้วมันจะมีลมข้างในเป่าออกมาตรงหน้า เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ มันเป่า แต่ถ้าอยากได้เยอะๆชอบก็แบบ นี่
ฉันปวดหัวมากนะ
สู้ๆค่ะ หัวโขกไป1 ละ2 10 ทีก็พอแล้วมั้ง ขอพินัยกรรมตอนนี้ได้ทันไหมเดี๋ยวจะจดพินัยกรรมอ่ะฝากบอกว่าหม่าม้าลูกรักแม่นะฝากบอกผัวในอนาคตด้วยเมื่อไรจะโผล่มา อ๋อไม่ใจเย็นก่อน เฮ้ยมันโกงได้อ่ะ9 10จะอ้วกแล้วแป๊บนึงนะเราขอไปอ้วกแป๊บนึง ไปในความหาธรรมของคลิปนี้เราจะต้องไปให้สุดค่ะทุกคน ขาอยู่ไหนเฮ้ยแต่ทุกคนเอาตรงคลิปนี้ห้ามเอาเป็นแบบอย่างเด็ดขาดนะคะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวหาทำนะคะเราจะไม่แนะนำให้ทุกคนมาทำแบบใส่ชุดที่มันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์มาออกกำลังกายนะอ่ะไป
เป็นไง
สบายมากไอ้หนูแบบ และนี่ก่อนจบคลิปเราต้องมีตัวนี้นะคะตัววัดว่าวันนี้เราได้ออกกำลังกายอย่างทุ่มเทและหนักหน่วงจริงไหมนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่ ลดไป2 ขีดค่ะทุกคน มันใช่เหรอเดี๋ยวเราต้องถอดชุดนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็มาวัดกันอีกทีมันน่าจะเป็นเพราะไอตัวชุดซูโม่ใช่ป่ะมันเลยทำให้เราหนัก Alive again มาทุกคนแล้วตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะน้ำหนักเท่าเดิมไหมหรือว่าลดลงเฮ้ย มันลดไป3 ขีดทุกคน
เมื่อกี้สี่อะไรนะ45.6
45.6 แต่ว่าตอนเช้าเนี้ยเราแบบว่ายังไม่ได้ใส่ชุดซูโม่เราชั่งไปละเราหนัก 45.1 ป่ะวะหนัก 45 ค่ะทุกคน แสดงว่าคลิปวันนี้เราไม่ได้ลดเลยเหรอไม่รับไม่ได้ จะบอกว่าวันนี้ฉันไม่ได้ลดเลยเหรอทุกคนดู อันนี้คือเหงื่อเห็นไหมเหงื่อออกไปขนาดนี้ไม่ลดไม่ลด
โอยหาความรักความเมตตา
ความสวยเราสู้ตายเพื่อความสวยเราสู้ตาย
แล้วที่ทำไปคืออะไรอ่ะ โอเคลดไปแค่1 ขีดหรือ 0.5 ขีดมันก็ถือว่าลดอยู่เนาะเอาเป็นว่าทฤษฎีเนี้ยถือว่าอย่าหาทำอย่าทำเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆนะถ้าสมมติวันนี้จูไม่ออกมาออกกำลังกายจูอยู่บ้านนอนกินนะจูก็ลดไป 0.5 ขีดเหมือนกันคลิปนี้ก็เลยสรุปได้ว่ามันไม่ช่วยอะไรค่ะงั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ตายแล้วเจ๊เสียใจมากจนตอนนี้พูดจบไม่ได้ละ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจูนี่จอมแก่นนะคะพบเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้ว